ก็วันนี้นะครับ อืม ก็ตามผลโหวตนะ ครับ เป็น มายคราฟ อี พี พิเศษ และโทรศัพท์มันก็เป็นอะไรไม่รู้ มันคือมันไม่ได้ใส่ซิมการ์ดอย่างเงี้ยแต่วันพุธแล้ว ก็นะ ยอมคล้องกันเลย รีบเข้าไปที่ New World หนึ่งจุดหนึ่ง หรือก็คือ มายคราฟ อี พี พิเศษของเราแหละ เป็น มายคราฟ อี พี มันเป็น Minecraft โลกที่ผมแบบ อ่า ซึ่ง อ๋อใช่ ผมบอกไว้ก่อนเลยครั้งนี้มันเป็นการเล่นแบบไม่จำกัดเวลา และบางครั้งผมก็พูดบ้าง บางครั้งก็ไม่พูดบ้าง พูดมากบ้าง อ่า ก็นั่นแหละ ซึ่งคุณอาจจะได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ตอน อ่า ประมาณวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ด อืม นั่นแหละ เพราะว่านั่นก็โดยเหตุผลหลายอย่างเนาะ ก็ผมลืมไปเลยวันนี้ต้องอัดคลิป เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่โลกอีกของไอพีก่อนดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้นี่หว่า เฮ้ย มันไม่ใช่อันนี้ทุกคน นอนแม่งใครแคร์ เฮ้ย ผมเข้ามา ผมก็ปลดล็อก achievement เอ่อ ทั้งที่ผมปลดไปแล้ว อ่ะ อ่า ไม่ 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 เดี๋ยวเราจะต้องตัดไม้นี่ ไม่ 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 มาดิ มาดิ ซึ่ง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ มาเริ่มทัวร์เป็น อ่า ปฐมบทเลยแล้วกัน เราจะมาทัวร์ เอ่อ โลก โลกนี้ วันนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าเริ่มที่ The End ดีกว่า เอาเฮ้ย ทำไมมันปลดล็อก achievement น่ะ เนี่ย ผมมาเคยมาที่นี่แล้วทุกคน ซึ่ง นั่นแหละ ก็นี่ Nether นะ ก็มันไม่มีอะไรอ่ะ คือผมก็แบบ เอ่อ ทำตรงนี้ให้มันโล่งๆ ขุดตัวนั้นบ้าง ก็จะเอาของไปทำนู่นทำนี่ แล้วก็เตาเผา เพราะที่นี่มีลาวา ใช้ลาวาเป็นเชื้อเพลิง นั่นแหละ เออ ก็ Nether มีแค่นี้ คือจะเอาอะไรอีกอ่ะ Nether Fortress อ่ะ เออ เอาไว้ขากลับแล้วกัน เอาไว้ขากลับนั่นทุกคน โอ้ไม่นะถ้าผมไม่ได้ชุดไฟ protection ผมก็คงตายไปแล้ว อ๋อใช่เนี่ย เดี๋ยวนั้น อ๋อนี่ไง Fire Protection นี่ก็ Fire Protection อันนี้ Unbreaking กับ Mending ผมตีไว้แค่นี้ จริงผมกะว่าจะใส่ Protection นะ แต่ว่ามันดูเหมือนจะใส่ไม่ได้มั้งแค่ปีก และก็ผมก็ไม่มีความชำนาญในการลงมอดขนาดนั้น ไป ไปดู Nether ของเรากันดีกว่า โอเคนะครับ สถานีแรกหากท่านหันไปทางซ้ายจะเจอกับฟาร์ม Enderman ซึ่งอย่าใส่ใจมันเลย หันไปทางขวาจะเจอกับร่องรอยวัฒนธรรมอันดีงามของ เอ่อ Nether ไม่สิน้ำมัน อาร์ ดี เอ็น ของเรานะครับ เอ่อ แล้วก็ ทางกลับบ้าน Enderman แล้วก็ทางที่ผมต่อไปเอาปีก เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเรามาฟาร์มเลเวลโชว์เลยดีกว่า โอ้ใช่ทุกคนผมยังมี damage จาก การบินชนด้วย ดูดิกว่าไกลสุดลูกหูลูกตา เนี่ยทุกคนกว่าผมจะได้อย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยคือเห็นเนี่ยมันไปทางด้านหกสิบสี่ ทางด้านหกสิบสี่เนี่ยผมใช้เป็นอ่าสิบ อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบล็อกมั้ง เท่าที่ผมอ่ารู้สึกนะ โอเค เรามาซ่อมขวานโชว์ดีกว่า เป็นไงเลเวลหลั่งไหลเข้ามาแป๊บเดียวขวานเต็มครับทุกคน เนี่ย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 เป็นไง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  เนี่ยเป็นไง เนี่ยเกราะทุกอย่างเต็มหมดครับ เอ่อเป็นทอนสอง mending and picking โอเค เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทุกคนดูดิ เราสามารถเลเวลหกสิบได้ ผมอยาก และไม่ขี้เกียจซะก่อน โอเคครับก็นะ เรียนก็มีแค่เนี้ยคือจะให้ผมพาไปทัวร์ที่ไหนอ่า Nether City อ่ะ ไม่ใช่ Nether City สิ เฮ้ย มันต้องเป็น End City โอเค ไปทัวร์ Nether Fortress ที่ผมว่าขากลับจะพาไปทัวร์กันดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ Nether ที่เรียบร้อยและ ผมไม่สามารถใช้ปีกได้ เพราะมันจะไปชนนู่นชนนี่ และส่วนหนึ่งก็ผมก็ไม่ได้ลองใช้เหมือนกัน เนี่ยเป็นไง เนี่ยเป็นไง Fire Protection ผมโหดไหม แหมเสียดายไม้จริง เออแล้วก็โอ้ไม่นะ เออเจ็บเลย นั่นไงทุกคนนะ Nether Fortress ไม่ใช่ Nether Fortress เออ โอ้ เยี่ยมเลย เรียก End City ว่า Nether Fortress แล้วก็เรียก Nether Fortress ว่า End City ไม่สิผมไม่ได้เรียกมันว่า End City แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็น End City โอ้ย เออใช่ ได้เลย Spawn Blaze ของเรา Spawn Blaze นะครับผ่านทางเอ่อแบบแบบอ่า ไปทางซ้ายจะเจอกับ Spawn Blaze ผ่านไปข้างหลังก็เจอ Spawn Blaze และเราก็จะไปอ๋อใช่สถานีต่อไป วิลเลจ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นไงสถานที่ที่ผม spawn เอ่อนั่นแหละ นู่นครับ โอ้เสียหนาม เฮ้ยดูนั่นดิ มีคนตัวไม่มีอาชีพด้วย อันนี้เป็น Blaze Protection ผมยังผมยังไม่เคยใช้เลย ผมเอาแต่แรกแต่ไอ้ Looting Channeling Protect Protection อ่ามี Name Tag ด้วย เอ่อ Sharpness Knockback Fire Attack Fire Protection เนี่ย เอาเป็นชั้นดาบหมดเลย Mending อันนี้ตัว Mending ผมเป็น Librarian แล้วผมแรกของบ่อย Looting ใช่เอาใหม่อันนี้ดูแล้ว อันนี้เป็น ฮะ ไอ้คุณก็สิวะ โอ้โห หาดูยากมาก โอเค อันนี้เป็น Unbreaking กับ Frost Walker ผมตีบวก Frost Walker กับรองเท้าอันหนึ่ง จะเป็นอ่า Efficiency V L อ่านั่นแหละ ผมก็เอามาตีเป็น Efficiency V ใส่ ไอ้เนี่ย ดูดิทุกคนแป๊บเดียวมันก็พังแล้วเนี่ย เคว่าน่าจะมีแค่เนี้ยที่ที่ผมเอ่อเปิดให้ดูได้ เนี่ยทุกคนดูดิ นี่คืออุปกรณ์นะเอ่อผมปลูกแต่ตรงนั้นยาวไปตรงนู้นเลย แล้วให้ดูเล่นมากี่วันแล้ว เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวัน เข้าไปเข้าไปเยอะเดี๋ยวมันแหลก ทุกคนดูฟาร์มไก่มันสิ ฟาร์มไก่สุดน่าภาคภูมิใจ เดี๋ยวผมลดจำนวนประชากรมาหน่อยดีกว่า เราจะลดจำนวนประชากรไก่นะครับทุกคน เนี่ยเครื่องผมแหลกมากเลยให้จะลดจำนวนประชากรมันเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูดิ เนี่ยเนี่ยผมเดินมาแป๊บเดียวไข่ไก่ก็เต็มตัวแล้ว ขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยากครับ ก็อยากขยายพันธุ์ก็ คลิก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 แล้วมันก็จะ เรามาดูมหัศจรรย์การเกิดชีวิตกันดีกว่า นั่นไง เป็นไง เนี่ยเกิดมาแล้วสองตัว ก็ใช่แล้วก็สายนี้ต่อไป ฟาร์มผักของผมเองก็จะมีเอ่อบีทรูท เอ่อ มันฝรั่ง แครอทข้าว เออใช่ แล้วก็วันนี้ผมก็จะเปิดโหวตอีกรอบหนึ่งนะว่า เอายังไงดี อี พี ต่อไปเอาไงดีครับทุกคน Roblox Minecraft Classic หรือว่า มายคราฟ อี พี พิเศษ Minecraft ที่ผมรุ่งโรจน์ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้มีแค่นี้ละกันก็ มัน Minecraft อี พี พิเศษอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีสองวันอ่ะ เออ ลาจากกันด้วยดีครับ